สวัสดีครับพี่น้องท่านที่มีใจรักในการปลูกเห็ดเพาะเลี้ยงเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดโคนน้อยเห็ดฮังการีเห็ดนางฟ้าผูฐานเห็ดนางรมเทาเห็ดคอนดำคอนขาวและเห็ดเป่าหื้อโดยเฉพาะท่านที่สั่งซื้อก้อนเชื้อเห็ดจากฟาร์มเห็ดโพสีตะบนยี่โดนพื้นเมืองจังหวัดสกลนครครับหลังจากที่ท่านสั่งซื้อก้อนเห็ดจากฟาร์มเห็ดของเราแล้วเราจะไม่ทอดทิ้งท่าน ทางฟาร์มของเรามีทีมงานคอยดูแลและบริการหลังการขายครับในคลิปนี้ครั้งนี้เราไปดูแลและให้ความรู้เพิ่มเติมเติมเต็มให้กับน้องๆนะครับมือใหม่หัดขับที่บ้านส่งเต่าตำบลนาเพียงอเภอกุสุมานจสกลนครครับมันต้องซื้อที่กล้องที่มันบอ ออกดีๆอะค่ะมันสีคือนางลมเทาเลยแต่มันสีขาวนั้นเองมีตะการพอเก็บไว้ชิมเธอติดใจเอาไว้เห็ดยำถ้าหากว่าเป็นอันเนี่ยค่ะอันนี้เกือบสมบูรณ์นี่คะมันสีคือนางลมเทาเลยถ้ามันสมบูรณ์นะแต่ว่านางฟ้าเงามอีดีงามแบบงามเส้น,นเ,นนเนตัวนี้เก็ต้อง ยหน้านะคะถ้ามันเงยหนะ้าบบนี้เวลาเขาหดน้าี่ยแม่เนี่ยแบบนีน้เงยหน้าเหมือนแบบนี้ขอบคุณลูกคา้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆปังๆจากฟาร์มเห็ดโพสีตะบนงิวดอนอำเภอเมืองจังหวัดสกลน,นครครับ